สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันคิวของน้องการุณนะคะ เป็นตัวผู้ที่ค่อนข้างจะดุมากๆเลย ตัวนี้นำเลยต้องแยกไว้หนึ่งตัว วันนี้นี่ค่ะ เขาจะได้มาโอกาสมาเที่ยวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความซ่าของเขากัน เขาซ่ามากๆเลยค่ะ ตัวนี้เป็นอะไรที่มีแรง แล้วก็ถ้าปล่อยออกมาพร้อมกับตัวผู้ตัวอื่นเนี่ย เขาจะไล่กัดตัวผู้ตัวอื่นมากๆเลย ดุมากๆเลย นี่วาจานะคะ เขาเลยต้องอยู่คนเดียว แล้วก็วันนี้ในสนามก็มีหมามาวิ่งเล่นด้วยไกลๆนะคะ ตัวใหญ่ ตัวขาว ตัวขาวนี่เป็นหมาที่ขี้กลัว แต่ว่าเขาก็น่ารักกับสัตว์เล็กๆนะคะ แต่ว่าถ้าปล่อยออกมาเจอกันนี่นำไม่แน่ใจ อันนี้อยู่ในกรงก็ยังจะโอเค นี่ค่ะ ความอ้วน ความใหญ่ของตัวเขานะคะ แล้วเขาก็จะซ่ามาก ถ้าปล่อยออกมานอกบ้าน นอกในตัวบ้านเนี่ย ก็จะเจอกับตัวเมีย เขาก็จะออกไปผสมพันธุ์นะคะ นำไม่ปล่อยให้เขาผสมพันธุ์ เพราะว่ากระต่ายเนี่ยจะมีลูกเยอะมากๆเลย ประมาณว่าถ้าได้ผสมพันธุ์นะคะ ทุก 2-3 เดือนก็จะมีลูกแล้ว กระต่ายน่าจะท้องประมาณเดือนหรือ 2 เดือน นำไม่มั่นใจนะคะ แต่เขาคลอด เขามีลูกเร็วมากๆเลยค่ะ นำก็เลยต้องแยกเอาไว้ เพราะว่าไม่ได้เอาตัวผู้ทำหมันนะคะ ก็เลยต้องแยกอารมณ์แบบนี้ค่ะ ความน่ารักความซ่านะคะ ของเจ้าน้องกระต่าย อันนี้นำก็จะมาปล่อยช่วงที่นำต้องวิ่งโรลเลอร์เบลด ช่วงที่นำต้องวิ่งเล่น นำก็จะปล่อยให้เขาเล่นได้เล่นแบบนี้ค่ะ ก็สักชั่วโมงหรือ 2 ชั่วโมงก็จะพอแฮปปี้หน่อย ก็จะเป็นคิวการปล่อยไปนะคะ จะมีสามรุ่น สามกรงนะคะ สามกรงก็คือต้องแยกเฉพาะตัวผู้ออกมา วันนี้เป็นคิวของเขา น่ารักสุดๆเลยค่ะ อันนี้นะคะ ก็ดุดุเลยค่ะ ตัวนี้ค่อนข้างจะดุ แล้วก็ถ้าออกไปหาคนอื่นเนี่ยคือจะกัดจะดึงขนคนอื่น จะค่อนข้างรุนแรงอะค่ะ แต่ถ้าเขาเห็นตัวเมียก็อยากผสมพันธุ์อย่างเดียวนะคะ อยากจะผสมพันธุ์อย่างเดียวเลย กระต่ายมีแค่นี้เลยนะคะ ตัวผู้ตัวเมียออกลูกง่ายมาก น่ารักค่ะ อันนี้เดี๋ยวก็ให้เขาอยู่เล่นประมาณ 2 ถึง 3 ชั่วโมงในช่วงเช้าค่ะ